สวัสดีค่ะ ทำดอกบัวแบบ หกกลีบ ที่เราเคยทำไว้เป็นกระดาษตั่วกิมลายนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาจะมาทำแบบกระดาษตั่วกิม เอ สี่ ใช้ทั้งหมด หก แผ่นนะคะ ทำแบบสามเหลี่ยมแบบนี้ อันนี้ซ้อนกัน ห้า แผ่นพับไปเลย พยายามใช้ด้านสีแดงเยอะๆไว้ด้านบนนะคะ จะได้มีปลายแดงเยอะหน่อย เดี๋ยวเราจะจับเป็นคู่ๆนะคะ ทั้งหมด สาม คู่ คู่ละ สอง แผ่น จะมีอุปกรณ์สำคัญวันนี้ก็คือสกอตเทปนะคะ เราเรียกว่าเทปและการติดเทป ก็เนื่องจากว่าเป็นกระดาษนิ่มเนี่ย ก็แนะนำให้ติดเทปนะคะ เพราะว่าถ้าติดกาวเนี่ยเขาจะมีทิ้งร่องรอยย่นๆไว้นิดๆ เราเอาสองแผ่นซ้อนกัน อันนี้เป็นตรงส่วนดอกกลางนะคะ พยายามใส่แผ่นนอกให้สนิทนิดหนึ่งนะคะ ก็พอเราไม่ติดเทปเนี่ย อีกแผ่นหนึ่งเนี่ยมันเขาก็อาจจะพเยอะพเยอะได้ แล้วก็ติดสกอตเทปให้ติดกันไปเลย อีกสี่แผ่นที่เหลือเนี่ยเราก็ติดเทปเหมือนกันหมดเลยนะคะ ติดให้เขาอยู่ตัวให้อยู่เป็นทรง แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้เขาด้วยค่ะ อาจจะต้องเปลืองเทปนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นตรงด้านข้างเนี่ย ด้านข้างอาจจะตรงที่ไม่ได้พับครึ่งเนี่ย อาจจะต้องติดแผ่นกลางให้แน่นหน่อยนะคะ เขาจะได้ไม่ดีดพองออกมา แผ่นนี้เราจะต้องพับครึ่งนะคะ พับประกบเข้าหากัน ก็ให้สกอตเทปช่วยนิดนึง เวลาที่เราจับให้เขาโก่งออกมาจะได้มีความแข็งแรงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ประกอบและเอาด้านหลังสองแผ่นชนกัน ด้านหน้าที่เราจะประกบพับขึ้นมาเป็นด้านข้างนี้นะคะ สอดเข้าไประหว่างคู่กลาง แล้วก็พับขึ้นมา ลองพับดูก่อนนะคะว่าเราจะชอบระยะนี้ไหม ว่ากลีบข้างเนี่ยจะเตี้ยไปไหม ถ้าเตี้ยไปเนี่ยก็ให้ดึงออกมาแบบนี้นะคะ แล้วลองพับดู ระยะจากสองกลีบบนล่างเนี่ยประมาณสองนิ้วค่ะ กำลังดีจะประมาณสองนิ้ว แล้วก็ลองขยับดูให้ได้ระยะสองนิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราใช้สกอตเทปแปะ ยึดไว้เลย ให้เขาไม่เคลื่อน ทำสักสามจุดเนี่ยค่ะ แล้วเราลองพับดูนี่นะคะ จะประมาณนี้ ระยะตรงนี้ประมาณสองนิ้วครึ่ง เสร็จแล้วกลับทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ต้องดึงแผ่นหลังออกมาเป็นแบบ ต้องทำเท่ากันทั้งสองแผ่นนะคะ ช่วยยึดไว้เยอะๆหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่าเป็นขอบที่เราเป็นจะเป็นฐานดอกบัวพอดี แล้วก็จะต้องให้เขาแข็งแรงนิดนึง อันนี้ด้านข้างนะคะ พับสอดเข้าไป ครอบ ทำแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ถ้าทำแบบนี้จะได้ดอกบัวออกจากตูมนิดนึง แต่วันนี้เราอยากได้ดอกบาน ก็เลยถ้าดอกตูมก็คือไม่ต้องขยับปลาย อันนี้ขยับปลายขึ้นมาจากเส้นขอบประมาณหนึ่งเซนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเราพับกลีบเข้าเนี่ย เขาจะค้อมเข้าไปอีกนิดนึง แต่ก็เลยทำให้ออก อยากได้ทรงบานๆ แต่ถ้าใครไม่อยากทรงบานก็ใส่เข้าไปตรงๆเลยนะคะ เราใช้เทปยึด อันนี้ต้อง ช่วยนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะเคลื่อนได้ ทำด้านหลังเหมือนกัน ขยับปลายนิดนึง ให้เขาเพเยอนิดนึง อยากได้ดอกบานนะคะ ถ้าใครไม่อยากได้ดอกบานก็ใส่ไปตรงๆเลย ติดเทปแน่นๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราลองพับดูเขาจะสูงประมาณนี้นะคะ จะได้เห็นชัด เสร็จแล้วเรามา ระยะนี้คือ สิบแปด เซนนะคะ เราจะมาพับฐานดอกให้ค้อมเข้า จะใช้ระยะหนึ่งในสามก็คือ หก เซนค่ะ กะระยะดู ประมาณ หก เซนแล้วก็พับเข้ามา อันนี้คือพับฐานบัวนะคะ ถ้าใครอยากได้ฐานเล็กๆ ดอกเล็กๆ ก็พับเข้าไปเยอะหน่อย อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ กระดาษนี้บางก็จะขาดง่าย ก็ติดสกอตเทปอ้อมรอยขาดเขาสักนิดนึงนะคะ ช่วยยึด อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ กะระยะให้เท่ากับฝั่งตรงข้ามนะคะ ปลายให้อยู่ระแนวระนาบเดียวกัน แต้มกาวนิดนึงนะคะ ค่ะ เราจะได้ดอกบัวหน้าตาแบบนี้เลย อันนี้ตรงกลางเอากาวมาแต้มนิดนึงนะคะ อันนี้แต้มได้เพราะว่าเขาเป็นกระดาษสองชั้นทับกันแล้ว ก็จะไม่เห็นร่องรอยของกาวนะคะ ค่ะ จะได้ดอกบัวแบบนี้ พับกาวให้เขาเซ็ตตัวนักนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเรามาจับค่อยๆเอามือใส่เข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็จับตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยม ดันสามเหลี่ยม ข้างในตรงมุมแกนกลางให้แบะออกไปนะคะ ก็จะเป็นช่องสามเหลี่ยมรับกัน แล้วเราค่อยดึงด้านข้างออกมานะคะ อืม กระดาษอันนี้เบาบางนะคะ ต้องค่อยๆนิดหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกัน กดเข้าไปให้เขาเป็นสามเหลี่ยมก่อน เสร็จแล้วค่อยๆดึง กลีบข้างนอก แล้วก็ดัน ดันกลีบตรงมุมตรงกลาง นี้ให้ลงไปเป็นสามเหลี่ยมอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเราดึงมากๆ ดอกเราก็จะออกกลมๆนิดนึง แต่ว่าจะมีช่องตรงกลางหน่อย จับตรงนี้ให้ มนๆกลมๆได้นะคะ แล้วก็ดึงตรงนี้กลางออกไป ดอกเราก็จะบานออกไป กลีบข้างๆก็จะค้อมเข้ามางุ้มเข้ามา นี่นะคะ จะเป็นทรงนี้ จะเห็นปลาย ที่บอกว่าตรงนี้ระยะสองนิ้ว เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้ละค่ะ ที่ว่าระยะสองนิ้วจะได้ไม่ไม่สูงไปไม่ต่ำไป อันนี้เราวางว่าอย่างนี้เลย ถ้าสถานที่เราเล็กๆก็ไม่ต้องใส่กระทงนะคะ แต่ถ้าจะไขกระทงแนะนำให้เป็นชั้นเดียวก็พอ สวัสดีค่ะ